Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We hope that you and your family are doing very well.
เราหวังว่าคุณและครอบครัวสบายดีกันนะครับ
You know, really thank God for His Word and for His Spirit in our lives.
ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆสำหรับถ้อยคำของพระองค์และพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในชีวิต ของเรา
You know, it's taking us deeper and deeper into God's plan.
ซึ่งทั้งถ้อยคำและพระวิญญาณนี้ก็นำเราให้ก้าวลึกลงไปมากยิ่งขึ้นในแผนการของพระองค์
You know, when we walk with God, every day is a day of progress.
เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าทุกวันเราก็จะเห็นว่าทุกๆวันเป็นวันของความก้าวหน้า
And we want to thank you for staying connected to the Word of God all the time.
เราเองก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เชื่อมต่อกับถ้อยคำของพระเจ้าตลอดเวลา
You know, there's so many Christians, but many of them are distracted.
มีคริสเตียนมากมายแต่ว่าหลายๆคนเองนั้นน่ะก็ยังถูกดึงความสนใจออกไปด้วยเรื่องอื่นๆ
So we thank God for people like you who stay hungry for the things of God.
เราจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณนะครับที่คุณเองเป็นผู้ที่หิวกระหายหาถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอ
Amen.
เอเมน
All right, so we're gonna start with confessing the Word of God together again.
เราก็จะเริ่มต้นด้วยการกล่าวสารภาพถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้ง หนึ่ง
So even though we do this daily, let's, let's do it with our heart, let's do it with faith.
ถึงแม้ว่าเราจะทำสิ่งนี้ด้วยกันทุกๆวันก็อยากจะหนุนใจให้เราทำด้วยความเชื่อ
All right, let's speak out loud.
ให้เราพูดด้วยกันดังๆนะครับ
In Christ, I am complete.
ในพระคริสต์ฉันครบบริบูรณ์แล้ว
In Christ, I am righteous.
ในพระคริสต์ฉันเป็นคนชอบธรรมแล้ว
In Christ, I am healed.
ในพระคริสต์ฉันหายดีแล้ว
In Christ, I'm fruitful.
ในพระคริสต์ฉันเกิดผลอย่างมาก
In Christ, I am favored.
ในพระคริสต์ฉันเป็นที่โปรดปราน
In Christ, I am strong.
ในพระคริสต์ฉันเข้มแข็ง
In Christ, I am a success.
ในพระคริสต์ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จ
In Christ, I'm full of joy and peace.
ในพระคริสต์ฉันเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข
Amen.
เอเมน
So there is, you know, you know, once you speak the word of God,
เพราะเมื่อคุณเองได้พูดถ้อยคำของพระเจ้า
you know, believe that things are happening in the spiritual realm.
อยากจะให้คุณเชื่อว่าสิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วในโลกทางฝ่าย วิญญาณ
That's what Jesus said.
เพราะนั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูได้พูดไว้
When you speak to the mountain,
ว่าเมื่อคุณสั่งภูเขา
you know, the mountain will have to move.
ภูเขาก็ต้องเคลื่อนไปลง ทะเล
He said, you speak and it'll move.
พระองค์บอกว่า ให้ท่านสั่งและภูเขานี้ก็จะเคลื่อนไป
You know, so what he's saying is this,
สิ่งที่พระองค์พูดตรงนี้ก็
that
คือ
when you release the word of God from your mouth,
เพราะเมื่อคุณพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกไปจากปากของคุณ
then things have to change.
สิ่งต่างๆต้องเปลี่ยน
Because there's authority in the Word of God.
เพราะมันมีสิทธิอำนาจอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้า
So always put the Word of God in your mouth.
ดังนั้นให้คุณเนี่ยใส่ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปทางปากของคุณเสมอ
Amen.
เอ เมน
We're always tempted to say what we feel
เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเองก็อยากจะพูดตามความรู้สึกตัว เอง
and say what people are saying around us.
แล้วก็พูดอย่างที่ผู้คนรอบตัวเราเขาพูดกัน
That's why it takes faith to say what God says.
นี่คือเหตุผลว่าจำเป็นต้องใช้ความเชื่อเพื่อเราจะพูดตามสิ่งที่พระเจ้าพูดได้
All right, so today's scripture is from Psalms one hundred nineteen, verse ninety-three.
วันนี้ในข้อพระคัมภีร์อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสามสิบสาม เอ่อ เก้าสิบสามค่ะ
Psalms one hundred nineteen, ninety-three.
ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อเก้าสิบสาม
You know, the psalmist here says, I will never forget your precepts or your words, for by them you have given me life.
ตรงนี้ผู้เขียนสดุดีได้บอกว่าข้าพระองค์จะไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์เลยเพราะพระองค์ทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์โดยข้อบังคับนั้น
You know, even though this was written under the old covenant,
ถึงแม้ว่าตรงนี้จะถูกบันทึกไว้ภายใต้พันธสัญญา เดิม
you know, we can still apply this in a new covenant way.
แต่เราก็ยังสามารถนำข้อพระคัมภีร์ตรงนี้มาใช้ในการดำเนินชีวิตใต้พันธสัญญาใหม่ ได้
You know, at that time, all they had was the first five books of the Bible.
เพราะว่าช่วงเวลานั้นสิ่งที่พวกเขามีก็คือพระคัมภีร์ห้าเล่มแรกเท่านั้นเอง
Right, so they had to meditate on that.
เขาก็จำเป็นจะต้องใคร่ครวญถึงข้อบังคับต่างๆ ของพระเจ้า
You know, but now we have the completed Word of God, the new covenant.
แต่ตอนนี้เรามีถ้อยคำของพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์แล้วก็คือรวมถึงพันธสัญญาใหม่ด้วย
And so the same principle can be applied.
เราก็ยังสามารถที่จะนำหลักการเดิมตรงนี้มาใช้ในชีวิตเรา
Notice the psalmist says, I will never forget your words.
ให้เราดูนะตรงนี้เนี่ยผู้เขียนสดุดีบอกว่าข้าพระองค์จะไม่ลืมข้อบังคับหรือว่าถ้อยคำของพระองค์เลย
You know, this is a posture we must take in our lives.
ตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่เราจะต้องยึดเอาทุกๆวันในชีวิต
Never forget the Word of God.
อย่าลืมถ้อยคำของพระเจ้าเด็ดขาด
Intentionally think and focus on the Word of God.
ตั้งใจที่จะคิดถึงถ้อยคำแล้วก็จดจ่อที่ถ้อยคำนั้นทุกวัน
Because most of the days,
เพราะว่าโดยส่วนมาก แล้ว
you know, we will face things that contradict what God's Word
ในแต่ละวันของเราเนี่ยเราก็จะเจอกับสิ่งต่างๆที่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้า
And so we should never forget the Word of God.
เราจึงไม่ควรที่จะลืมถ้อยคำของพระเจ้า เลย
You know, for example, when you go to church on Sunday
ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณไปโบสถ์ในเช้าวันอาทิตย์
and you hear the teaching of God's Word,
แล้วคุณก็ได้ยินคำสอนที่มาจาก ถ้อยคำของพระเจ้า
you know, on your way back home, you should think about, well, what did the pastor teach? What, what was the Word of God that was spoken to me today?
ระหว่างทางกลับบ้านคุณก็ควรที่จะคิดทบทวนว่าอ๋อวันนี้เนี่ยอาจารย์เขาสอนเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าพูดกับเราในวันนี้คือ อะไร
You know, and then go back and listen to the teachings on YouTube again.
แล้วก็เมื่อกลับบ้านไปแล้วหรือว่ามีโอกาสก็ย้อนกลับไปฟังคำเทศนาเรื่องเดิมผ่านทางช่อง YouTube อีก
You know, many times a lot of Christians hear the Word of God, but they don't remember it.
หลายๆครั้งที่คริสเตียนเนี่ยฟังถ้อยคำของพระเจ้าไปแล้วก็ลืม
Or they never do things to help them remember.
หรือเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งต่างๆที่จะช่วยให้เขาจดจำถ้อยคำเหล่านั้น ได้
You know, it's so important, like the psalmist says here.
จึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่างที่ผู้เขียนสดุดีตรงนี้ได้บอกเอา ไว้
Now, now notice the benefit is so huge.
ถ้าเราดูนะว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมหาศาลจริงๆเลย นะ
It says, for by them you have given me life.
เพราะพระองค์ทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์โดยข้อบังคับหรือว่าถ้อยคำนั้น
Now the New, New International Version says,
ในฉบับ New International ได้บอกว่า
for by them you have preserved or protected my life.
เพราะพระองค์ได้ทรงสงวนชีวิตหรือปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ไว้โดยถ้อยคำของพระองค์
And we know that there are a lot of things around us that is trying to destroy us.
แล้วเราก็รู้ดีว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีหลายอย่างมากที่พยายามจะทำลายชีวิตของ เรา
And some of these things may even lead to death, physical death.
และสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะนำเราไปสู่ความตายทางร่างกาย ก็ได้
You know, but there's so many ways our lives can be destroyed.
แล้วมันก็มีหลายช่องทางมากที่ชีวิตของเราจะโดนทำลาย ลง
But when we stay in the Word of God,
เราจึงจำเป็นจะต้องจดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
when we remember and never forget the Word of God,
และพยายามที่จะคิดถึงถ้อยคำของพระเจ้าไว้ตลอดเวลาเพื่อเราเองจะไม่ ลืม
it says God's Word will preserve our life.
ในข้อนี้ก็สัญญากับเราว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะคอยสงวนหรือปกป้องชีวิตของเราไว้
You know, many, many years ago when they did not have refrigerators like we do today,
เมื่อหลายปีก่อนซึ่งเขาไม่มีตู้เย็นเหมือนเราในปัจจุบัน นี้
you know, they use natural salt to preserve food.
เขาก็จะใช้เกลือธรรมชาติในการที่จะถนอมอาหารเอา ไว้
I think that's how it's, uh, we got the idea of making pickles, right?
ก็เลยทำให้เราเองเนี่ยได้แนวความคิดในการทำผักดองหรือว่าของดองเอา ไว้
You know, many years ago, even meat, they did not, there was no other way to preserve meat other than, you know, putting it in salt.
เพราะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาก็ไม่มีวิธีการถนอมอาหารด้วยวิธีอื่นนอกจากการใช้เกลือ
It's amazing that salt had, has properties That slows down the decaying of, of meat products.
ก็เป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากๆเลยว่าตัวเกลือเนี่ยมันช่วยทำให้อาหารเนี่ยเสียช้าลงหรือว่าถนอมอาหารให้อยู่ยาวนาน ขึ้น
You know, it's, it's just the wisdom of God.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นสติปัญญาของ พระเจ้า
You know, we see the wisdom of God even in natural things.
เราเห็นสติปัญญาของพระเจ้าทำงานออกมาในทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ในฝ่ายธรรมชาติ
And, and think about this, if, a, if salt can do that,
ด้วย เพราะว่าถ้าเกลือสามารถจะถนอมอาหารได้ขนาดนั้น
you know, how much more powerful the Word of God is.
ถ้อยคำของพระเจ้ามีพลังมหาศาลมากกว่าเกลือ อีก
You know, the Word of God
ถ้อยคำของพระเจ้า
releases the life of God.
ก็จะเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยชีวิตของพระเจ้า
Just like salt releases chemicals that preserve the meat.
ก็เหมือนกับว่าในตัวเกลือนั้นเนี่ยมันก็มีสารบางอย่างที่จะช่วยถนอมอาหารหรือว่าถนอมเนื้อสัตว์ให้คงอยู่ ยาวนาน
You know, when we don't forget the Word of God,
และเมื่อเราเองเป็นผู้ที่ไม่หลงลืมถ้อยคำของ พระเจ้า
when we constantly expose our lives to the Word of God,
เมื่อเราเองเปิดชีวิตของเราให้กับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
the preserving power of the Word of God works in our lives.
พลังของการปกป้องที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าก็จะคอยปกป้องหรือว่าสงวนชีวิตของเราเอาไว้
You know, in life, we, we talk about how, you know, someone's heart has been destroyed.
เราก็ได้พูดเกี่ยวกับว่าบางคนเนี่ยจิตใจของเขาอาจจะโดนทำลายไปหรือว่าเสียใจเสียหาย ไป
And there, there's so many people that have experienced that.
มีหลายๆคนที่ได้รับประสบการณ์กับหัวใจแบบนั้น
An incident happens.
มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
You know, maybe it's a marriage failure.
อาจจะเป็นเรื่องของความล้มเหลวในชีวิตคู่
It's a business failure.
ความล้มเหลวในธุรกิจ
Or it's some kind of friendship failure.
หรือว่าความล้มเหลวในด้านความสัมพันธ์กับเพื่อน
And that, and then what? Their heart is destroyed.
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเสียใจเขาหัวใจแตกสลายยับเยิน ไปหมด
And for some people, it takes years to recover. Some people never, ever recover again.
สำหรับหลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการที่จะเห็นจิตใจกลับมาสู่สภาพเดิมแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่หายเลยก็ได้
You know, and that's how their heart becomes destroyed.
ก็เลยทำให้หัวใจของเขาโดน ทำลาย
You know, but we believers,
แต่เราซึ่งเป็นผู้ เชื่อ
you know, there is a way God has given us to be, for our hearts to be preserved from destruction.
ก็มีวิธีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราเพื่อเราจะสามารถนำวิธีเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการปกป้องหัวใจตัวเองได้
And that preserving power, again, is in the Word of God.
แล้วพลังของการคอยปกป้องชีวิตของเราไว้ก็อยู่ในถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, a family that really is built on the Word of God,
ครอบครัวที่เสริมสร้างกันขึ้นบนถ้อยคำของพระเจ้า นี้
you know, even their children will be preserved from destruction.
แม้แต่ลูกๆของเขาเองก็จะได้รับการปกป้องจากการโดน ทำลาย
And I have personally seen this in many, many families.
และผมก็ได้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นการส่วนตัวเลย นะในหลายๆครอบครั
You know,
ว
you know, they are not perfect families.
เขาก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่ว่าสมบูรณ์แบบ ทุกอย่าง
You know, it does not mean that, that their children never lose their way.
หรือไม่ได้หมายความว่าลูกๆจะไม่เดินหลง ทาง
You know, but because their life is built on the Word of God,
แต่เป็นเพราะว่าชีวิตของเขาถูกเสริมสร้างขึ้นบนถ้อยคำของ พระเจ้า
and because as a family they always pursue the Word of God,
และในฐานะของทั้งครอบครัวก็มุ่งแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้า เสมอ
you know, they always end up in victory.
เขาก็จะจบลงด้วยการเห็นชัยชนะเกิดขึ้น ทุกครั้ง
And, and their lives, their children, their families always preserved by the power of God's Word.
ชีวิตของเขาชีวิตของลูกๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวก็ได้รับการปกป้องได้รับการสงวนไว้ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
So for lack of a better word, let me say it like this.
ก็เนื่องจากไม่มีคำพูดไหนที่จะอธิบายได้ผมอยากจะพูดแบบนี้ นะครับ
You know, the Word of God has unseen properties
ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยมีพลังบางอย่างที่เรามองไม่เห็น
that preserves every area of our lives.
ที่จะคอยปกป้องทุกๆด้านของ ชีวิตเราเอา
You know,
ไว้
the Word of God can preserve your heart,
ถ้อยคำของพระเจ้าสามารถที่จะคอยปกป้องหัวใจคุณได้
your mind,
ความคิดของคุณ
your body,
ร่างกายของคุณ
your marriage,
ชีวิตคู่ของคุณ
your family,
ครอบครัวของคุณ
your business,
ธุรกิจของคุณ
your ministry.
งานรับใช้ของ คุณ
The Word of God
ถ้อยคำของพระเจ้า
releases life that preserves you.
ก็จะปลดปล่อยสิ่งที่เป็นชีวิตออกมาแล้วก็คอยปกป้องคุณ
And all we have to do is what the psalmist did.
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเหมือนกับผู้เขียนสดุดีตรงนี้ทำ
I will never forget your word.
คือข้าพระองค์จะไม่ลืมถ้อยคำของพระองค์เลย
Never forget means what?
คำว่าไม่ลืมเลยหมายความว่ายังไง
It'll always be in the forefront of my mind.
หมายถึงว่าก็จะคิดถึงอยู่ตลอดเวลา ไง
Your word will always be first in my thoughts.
แล้วก็ถ้อยคำของพระองค์นั้นก็จะเป็นความคิดแรกที่เกิดขึ้นในความคิดของเราเสมอ
You know, things come against us,
มันก็มีสิ่งต่างๆคอยเข้ามาโจมตี เรา
but they don't have to destroy us
แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีทางจะทำลายเราได้
because there's a greater preserving power working in our lives.
เพราะมันมีพลังของการช่วยเราหรือการปกป้องเราเนี่ยทำงานในชีวิตเราเอ
Amen.
เมน
And I hope that you will practice this in your life.
แล้วผมก็หวังว่าคุณจะนำสิ่งนี้ไปฝึกฝนในชีวิต ของคุณ
You know, maybe some of you may say, well, it's too late. My life is destroyed already.
บางคนอาจจะบอกว่าโอ้สายไปแล้วล่ะเพราะชีวิตของฉันโดนทำลายป่นปี้ไปหมดแล้ว
Remember this,
อยากจะให้คุณ จำไว้ว่า
the Word of God also has restoring power.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็มีพลังในการที่จะกู้คืนทุกด้านให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเอเมน
Amen. So never forget the Word of God.
ดังนั้นอย่าลืมถ้อยคำของพระเจ้าเด็ดขาด
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
And Father, we thank you that today we can be preserved
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เราจะได้รับการ ปกป้อง
from any destruction that may try to come into our lives.
จากทุกอย่างที่จะคอยเข้ามาทำลายชีวิตของเรา
And we thank you
เราขอบคุณพระองค์
that the power of your word is working in our lives.
ที่พลังแห่งถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
And we give you all the glory
และเราถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
for the preservation of our lives.
สำหรับการที่พระองค์คอยปกป้องคุ้มครองชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่